อ่ะ5 4 3 2ได้เนาะ อ่ะพี่โอครับเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้กับ
ครับ
ELEMENTH ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ขอบคุณมาก ๆ วันนี้ถือว่าเป็นการ debut stage เป็นวันแรกที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการของ 5 หนุ่ม ELEMENTH ซึ่งฝึกฝนกันมากว่า 2 ปีกว่านะฮะทั้ง 5 คน แล้วก็เพลงก็คือทิกิทากาตา ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะถามว่าเอ๊ะมันเป็นภาษาอะไรกันแน่ เดี๋ยวไปถามเด็ก ๆ เอาละกันนะฮะ แต่บอกได้เลยว่าเด็ก ๆ ทุก ๆ คนมีความตั้งใจ StarHunterEntertainment support อย่างเต็มที่ และหวังใจว่าจะมีพี่ ๆ สื่อมวลชน แฟน ๆ แฟนคลับทั้งหลายคอย support น้อง ๆ ด้วยนะครับ ฝากเด็ก ๆ ใหม่ด้วย เราอยากให้เด็ก ๆ ได้มีโอกาสที่ก้าวเข้าไปสู่ในระดับสากล แล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อย ๆ ขอบคุณมากครับ
ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้เหมือนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วพี่โอแล้วก็ได้โชว์ด้วยครับ
วันนี้ตื้นตันใจน้ำตาไหลไปหลายรอบมาก ก็คือเราเห็นตั้งแต่วันแรกที่มัน เป็นดินอยู่ละเด็กแต่ละคนมันเหมือนกับเป็นก้อนหินสีแต่ละก้อนที่พวกเราทั้งพี่โอพี่เฟิร์สทั้งทีมงานทุกคนมาคอยเจียระไนให้เขาเป็นอัญมณีที่สวยงามอะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยแต่ละคนก็ได้แสดงถึงศักยภาพที่โดดเด่นของตัวเองออกมา ได้ฉายแสง ได้แสดงความสามารถที่เขาบอกว่าเกินร้อย ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา มันทำให้เรารู้สึกตื้นตัน แล้วก็ขอบคุณมากๆในการพยายามในความทุ่มเท แล้วก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันกับแฟนคลับในวันแรก ซึ่งเราไม่คิดว่าจะมีเยอะขนาดนี้ ถือว่าเป็นการตอบรับที่อบอุ่นสำหรับชาว ELEMENTH แล้วก็ StarHunterEntertainment มากๆ ขอบคุณมากๆครับ
นี่ครับเห็นน้องๆวันนี้เป็น
ก็จริงๆขอบคุณทุกคนครับที่สนับสนุนอย่างที่น้องพูดด้วยที่เปิดใจนะครับ วันนี้เองอุตสาหกรรม entertainment บ้านเราครับ ก็เขาเรียกว่าก้าวมาสู่ในจุดที่เราจะเขาเรียกว่าไปแข่งกับต่างชาติได้หรือว่าระดับสากลได้ ก็ขอบคุณครับทุกคนที่ให้โอกาสเด็กไทยนะครับ แล้วก็เปิดใจที่จะรับ วงบอยแบนด์ผมมองว่าไม่ว่าจะเป็น ELEMENTH เองหรือว่าวงไหนๆก็ตามนะครับ เราเหมือนกับคนไทยด้วยกันครับ ช่วยกันผลักดันอุตสาหกรรมเราให้ไปโด่งดังที่เมืองนอกให้ได้มากที่สุดครับ ก็ฝากวง ELEMENTH ของ Star Hunter ด้วยนะครับผม
อ่ะมาเริ่มที่น้องแบงค์เนาะเป็นไงบ้างครับวันนี้เราเห็นโอ้โหได้เดบิวต์แล้วด้วยเป็นไงบ้างครับ
ครับผม จริงก็ตื่นเต้นครับ ครับผมตื่นเต้นจริงๆผมเป็นคนที่ ตื่นเต้นตลอดเวลากับอะไรใหม่ๆไม่ว่าต่อให้จะขึ้นเวทีอีกสักแบบ10หรือ20รอบผมก็จะคงความรู้สึกนี้ไว้ตลอดเพราะมันรู้สึกเหมือนเป็นการเราได้เริ่มทำในสิ่งที่เราชอบด้วยความสุขจริงๆน้องครับ
ครับผมก็เป็นเวทีนี้เป็นเวทีแรกครับก็รู้สึกเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกเลยครับรู้สึกเหมือนได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำแล้วครับก็ จะทำให้เต็มที่ครับผม
มาฝั่งนี้
ครับผมก็ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาเวทีใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ได้มาเปิดตัวซิงเกิลแรกนะครับซึ่งก็เป็นความฝันที่แบบใฝ่ฝันมานานมากเลยครับก็ต้องขอบคุณทางเวทีทางพี่โอมากครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็แฟนๆทุกๆคนเลยครับเราเชียร์ทุกคนครับ
พูดดังๆหน่อยนะครับ
ครับก็จริงๆ ครั้งนี้มันเป็นโอกาสที่ ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับตัวผมนะครับ แล้วก็สำหรับทุกๆคนด้วย รู้สึกว่าELEMENT จะเป็นอีกหนึ่งวงครับที่จะช่วยมาผลักดัน T-POP ให้ ก้าวไกลนะครับไประดับสากล แล้วก็ผมอยากจะ ให้ Element เนี่ยเป็น คนช่วยดันเนาะแบบดันวงการ T-POP ให้มันแบบไปไกลๆแบบ ต่างประเทศอะไรอย่างนี้เลยครับผมอยากให้ทุกคนเปิดใจนะครับผมแล้วก็ เอ็นดูพวกเราเยอะด้วยนะครับ อันนี้รวน
อากาศ
มาหน่อย
ครับผมก็ดีใจแล้วก็มีความสุขมากครับวันนี้แล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับผมก็อยากให้ วงเรามี คนติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่มา งานวันนี้ของพวกเราครับผม
อย่างวันนี้นอกจากเดบิวต์แล้วก็มีคนเปิดด้อมแฟนคลับด้วยเนาะเจมส์เป็นยังไงบ้างครับพี่แจ๊ค
เจมส์
เราเป็นยังไงบ้างเราหนัก
ครับผมจริงๆชื่อนี้ก็คือเราก็คิดกันมา พักใหญ่ ว่าจริงๆคือต่างคนต่างเสนอชื่อมาเยอะแยะมากครับแต่สุดท้ายก็มาจบที่ชื่อนี้ด้วยที่ความหมายมันตรงตัวแล้วก็ดูแบบ ลึกซึ้งต่อใช่ครับเหมาะคอนเซ็ปต์เราแล้วก็มันลึกซึ้งต่อเราแล้วก็ทางแฟนๆด้วยก็เลยเกิดเป็นชื่อนี้ขึ้นมา
วันนี้ก็มี element ทั้ง 5 ธาตุนะ ดินน้ำลมไฟเหล็ก แล้วก็เขาเปรียบเสมือนแฟนคลับด้อมของเขาคือเจมส์ก็คืออัญมณีที่มีค่าสำหรับพวกเขานั่นเองนะฮะ ดังนั้นก็อยากจะฝากเจมส์ไม่ว่าจะเป็นเจมส์อินเตอร์หรือว่าเจมส์ไทยแลนด์หรือว่าเจมส์ประเทศใดๆก็ตาม ฝากสนับสนุน บอยแบนด์ใหม่ New Boy Band เด็กไทยที่วันนี้เพิ่ง debut stage กับทิกกี้ทากาตาด้วยนะครับ เขามีความตั้งใจตลอด 2 ปี และเราก็เห็นความตั้งใจและพยายามนั้นอย่างเต็มที่ วันนี้เป็นบอยแบนด์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็จริง แต่เราเชื่อว่าเราเองไม่ได้ต้องการจะแข่งขันกับวงบอยแบนด์อื่นๆ พวกเรามีจุดมุ่งหมายของตัวพวกเราเอง เราอยากจะดันให้วงบอยแบนด์ไทยเนี่ยก้าวเข้าสู่ความเป็นอินเตอร์ให้มากที่สุด ไม่อย่างน้อยก็อาจจะเป็นเอเชีย เพื่อให้ รับรู้ถึงวัฒนธรรม รับรู้ถึงตัวแทนความเป็นไทย เราอยากให้คนไทยสนับสนุนคนไทยด้วยกันอย่าได้ดูถูกคนไทยกันเอง อยากให้คนไทยรู้สึกรักและสนับสนุนเพื่อให้คนไทยนั้นเนี่ยได้ก้าวไปในระดับสากลและส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ส่งเสริมเป็นตัวแทนคนไทย เพื่อให้คนทั่วทั้งโลกได้รู้จักว่าบอยแบนด์ไทยก็มีดีอย่างเช่น ELEMENT เช่นเดียวกันนะครับฝากด้วยนะครับผม
ทีนี้เรื่อง production นะคะ production แล้วก็
ครับ
MV ถือว่าออกมาดีมากๆเลย
ครับ เราใช้เงินในการทำ MV นี้จำนวนเยอะมากซึ่งบอกได้เลยว่า 7 หลัก แล้วก็เรามีความตั้งใจที่จะ ผลักดันเด็กๆให้ก้าวเข้าเป็นในระดับความเป็นมืออาชีพ ดังนั้นเราต้องใช้ production ที่เป็นมืออาชีพ ในเพลงเองก็เป็นเพลงที่เราซื้อลิขสิทธิ์มาจากเกาหลี production ก็เป็น production เกาหลี ทีมแต่งเพลงก็พี่แม็กซ์สรันก็เป็นระดับประเทศ แล้วก็เรายังมีทีมPR รวมถึงทั้ง choreograph เก่งๆ เพื่อ เหมือนกับ มาทำให้วงบอยแบนด์วงหนึ่งเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดและดีที่สุด เท่าที่เรา StarHunterEntertainment จะทำได้นะ
อันนี้ plan จากที่พี่โอตั้งภาพ plan ไว้ยังไงที่จะให้น้องๆไปเดินสายทัวร์อะไรอย่างนี้ไหม
จริงๆจะบอกว่าเรากล้าพูดว่าณวันนี้เนี่ยพันธมิตรเราในต่างประเทศกว่า 10 ประเทศเริ่มติดต่อเข้ามาคุยกับเราแล้วนะฮะเราอาจจะได้เดินทางไปเกาหลี เราอาจจะได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มาเลฟิลิปปินส์ซึ่งอยู่ในระหว่างการ contract สัญญา ซึ่งกล้าพูดได้เลยว่าน้องๆจะเป็น วงบอยแบนด์ไทยอีกวงหนึ่งที่จะได้ไป โรดโชว์ในต่างประเทศแน่นอนเหมือนพี่ๆ SB5 นะครับผม
อย่างน้องๆเองมีส่วนช่วยในเรื่องแต่งเพลงบ้างไหมคะ
มีส่วนร่วมเยอะเลยนะฮะครับผม
จริง
ส่วน
อย่างชาระ
ใช่ครับ คือจริงๆ พวกเราทุกคนก็ช่วยกันในเรื่องของการปรับแต่งเนื้อเพลงกับพี่แม็กซ์ด้วยนะครับผมก็คือกว่าจะได้เป็นเนื้อเพลงตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับแล้วก็แก้กันแล้วก็คิดกันมาอย่างถี่ถ้วนแล้วครับผม ซึ่งก็แก้กันหลายรอบมากๆนะครับ
ก็จริงๆอย่างท่อนแรปที่ทุกคนได้ฟังไปเขาก็แต่งเองครับ
ในส่วน ท่าเต้นด้วย แรปเปอร์แต่ง
ใช่
แล้วก็การออกแบบท่าเต้นน้องๆก็ช่วยกัน brainstorm ช่วยกันคิดบางท่าดูแบบ อยากจะปรับจากสูงบางคนเต้น skill ดีมากบางคนเต้นสเกลต่ำมากก็ปรับเอาไว้ตรงกลางเขาจูนกันเขาน่ารักมากครับผม
ก็ยังไงบ้างน้องๆพอที่ผ่านมาเราฝึกหนักเราซ้อมหนัก2 ปีพอเห็นมันออกมาโอ้โหมัน perfect มากเรารู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็ภูมิใจครับจริงๆเราฝึกกันหนักหนักพอสมควรก็คือผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะก็คือทะเลาะกัน เยอะมากๆก่อนจะมาเป็นตรงนี้ได้ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ยอมอดทนด้วยกันมาจนมาถึงตรงนี้ครับผม
อันนี้เตรียมตัวพร้อมที่จะไปแบบ go inter หลายๆประเทศที่บอกแล้วเนาะ
ตอนนี้เราสตาร์ทเริ่มให้เรียนเรื่องของภาษาอังกฤษและภาษาจีนเพิ่ม แล้วก็เราเองมีการพัฒนาในเรื่องของ การเต้นเพิ่ม การร้องเพิ่ม แล้วก็น้องๆเองกำลังจะได้รับการ grooming แล้วก็ในอนาคตคุณจะได้เห็นโชว์ on stage ที่ใหญ่มากๆระดับประเทศ ซึ่งยังบอกไม่ได้ตอนนี้แต่ขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราเองเตรียมทำซิงเกิล2แล้วได้พบกันแน่นอนก่อนปลายปีนี้นะพี่เฟิร์ส
ใช่ครับ
ให้เป็นตัวแทนหน่อยครับฝากหน่อยครับช่องทางการติดตาม ของพวกเราครับ
อะไรนะฮะ
ฝากติดตาม
ฝาก
ใครตัวแทนฝากหน่อย
ครับผมยังไงก็ ฝากพวกเราทั้ง 5 คนด้วยนะครับ ELEMENT กับผลงานซิงเกิลแรกนะครับที่กิจทากาทานะครับผมก็เป็นเพลงแนวแบบเต้นเต้นหนักๆเลย ใครที่ชอบแบบการเต้นก็สามารถ นำเพลงพวกเราไปฝึกเต้นกันได้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ฝากกับ Element ด้วยนะฮะ จาก StarHunterEntertainment นะฮะ เราตั้งใจทำบอยแบนด์กลุ่มนี้มาก ๆ เพราะว่าเขาเอง perform มาจากความเป็น inspiration อยากเป็นบอยแบนด์ดังนั้นสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อพยายามจะทำให้เราเห็นก็คือการฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อเป็นบอยแบนด์ที่เต้นได้อย่างเต็มที่และชัดเจน 100%และเชื่อว่ามีอีกหลากหลาย MV หลากหลายเพลงก็จะเป็นแนวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาอยากจะเป็นตัวจริงด้านนี้ ยังไงฝาก น้องๆทั้ง 5 คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงค์ เป็นบาส เป็นโบนัส เป็นทอระ เป็นกาด ดินน้ำลมไฟเหล็ก Element กับเพลงทิกิทากาตา ติดตามได้ทางช่องทาง StarHunterEntertainment แล้วก็ ทุกช่องทางที่เป็น partner และพันธมิตรกับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ด้วยครับด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับไปวิ่งถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
โอเคอ่ะต้องนี้ก่อนนะครับ
<laughs>